สำหรับนักเทรดคริปโตมือใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับศาสตร์ของแท่งเทียนที่เกิดขึ้นในโลกของคริปโต แต่ผมจะมาพูดถึงพื้นฐานที่เพื่อนควรจะรู้ หรือจุดทำกำไรที่สำคัญในส่วนของศาสตร์และศิลป์ของแท่งเทียนในการทำกำไร ซึ่งอันนี้จะเป็น อี พี สอง และผมจะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับแท่งเทียนกันนะครับ อันนี้มันคนละแท่งอีกแล้ว
Yeah, well, I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something
สวัสดีเพื่อนชาว cryptocurrency เอ้ย cryptocurrency อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเทคนิคพื้นฐานที่มือใหม่หรือใครก็ตามแต่เนี่ยควรที่จะต้องศึกษาไว้นะครับ ผมมองว่ามันเป็นศาสตร์และศิลป์ที่มีความสำคัญในระดับหนึ่งในการนำมาใช้เทรดเลยทีเดียว ฉะนั้นเพื่อนๆห้ามพลาดนะครับ เกี่ยวกับแท่งเทียนเนี่ยนะครับ เราจะต้องไปซื้อเทียนนะครับ เราก็ต้องมีไฟ แม่มันคนละแท่งหรือเปล่าครับเนี่ยผมไม่มั่นใจเหมือนจะคนละแท่งนะครับ อันนี้เราน่าจะเอาไปจุดขอพรซะมากกว่านะครับเนี่ยโอ้โหผมนี่ก็กวนซะเหลือเกินนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ อี พี สอง ของแท่งเทียนในมุมมองของผมนะครับ ซึ่งจะเป็นจุดในการทำกำไร หรือจุดที่พิจารณาเข้าซื้อหรือขายนั่นเอง เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยเอาละครับ เรามาพูดกันต่อในส่วนของศาสตร์และศิลป์ของแท่งเทียนเนาะซึ่งผมก็ได้พูดไปแล้วใน อี พี แรก ซึ่งจะเป็นเกี่ยวกับแท่งเทียนของ bullish และก็ bearish engulfing นั่นเอง ซึ่งอันนี้จะเกิดที่บริเวณแนวรับสำคัญนะครับ ถ้าเกิดมีโอกาสที่แท่งเทียนจะกลับตัวขึ้นไป และในส่วนของ bearish engulfing นะครับ จะเกิดที่บริเวณแนวต้านนะครับ ถ้ามันเกิดแท่งแดงๆปิดแท่งเขียวๆแบบนี้นะครับ มีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวลงนั่นเอง อันนี้ก็ย้อนความเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยเพื่อนๆไปเปิดดูได้ใน อี พี แรกในส่วนของศาสตร์และศิลป์ของแท่งเทียนนะครับ เอาล่ะครับ ในเมื่อก่อนหน้านี้ อี พี แรกเป็นในส่วนของ engulfing ไปแล้วของ bullish morning star แล้วก็ในส่วนของ bearish evening star นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะไม่ต้องจำชื่ออะไรก็ได้นะครับ มันก็แบบไม่ได้เท่เท่าไหร่นะครับ สิ่งที่ผมจะให้ดูก็คืออะไรนะ ผมให้ดูเกี่ยวกับไส้เทียนซะมากกว่าละกันนะครับ การเกิดไส้เทียนแน่นอนครับ ผมให้เพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆต้องหัดไปตีเทรนแล้วก็แนวรับแนวต้านอยู่เสมอเนาะ ซึ่งอันนี้ผมจะลองตีคร่าวๆนะครับ อ่ะ ผมตีคร่าวๆเป็นสีดำๆแบบประมาณนี้นะ ซึ่งนะครับทีนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าพฤติกรรมของแท่งเทียนเนี่ยมันบ่งบอกอะไรเราบ้าง เมื่อมันเกิดอ๋อ rejection หรือการปฏิเสธราคาที่แนวรับหรือแนวต้านต่างๆเนี่ยนะครับ บริเวณตรงนี้สีฟ้าของผมอันนี้เกิดที่แนวรับนะครับ อันนี้เกิดที่แนวต้านนะครับ เกิดการปฏิเสธราคา อันนี้ต่างกันคนละรูปแบบ เมื่อมันเกิดไส้เทียนที่แนวรับแบบนี้นะครับ อ่าแท่งแรกเราให้เป็นจุดสนใจไว้ว่าเฮ้ยมันอาจจะเกิดอะไรหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันถึงมีแรงซื้อกลับคืนล่ะนะครับแรงซื้อกลับคืนก็หมายความว่ามันทิ้งไส้ไว้ให้เราเห็นเนี่ยเออแท่งนี้เนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้พิจารณาเข้าซื้อหรอกนะครับ อ่าสมมติมันเป็นแท่งแบบนี้เนาะแล้วแท่งต่อไปเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ แล้วแท่งต่อไปเป็นแบบนี้ เหมือนตามภาพเลยนะผมวาดประมาณนี้นะครับ ซึ่งแท่งแรกเนี่ย แท่งที่หนึ่ง เราเอาไว้ดูพฤติกรรมก่อน เราดูพฤติกรรมก่อนนะครับ ซึ่งเอาไว้ดูว่าเฮ้ยมันเริ่มมีแล้วนะเริ่มมีอะไรแปลกๆกันนะที่แนวรับเนี่ย แล้วเราจะพิจารณาต่อเมื่ออะไรครับจารณา ต่อเมื่อแท่งที่สองเนี่ยพฤติกรรมของมันเนี่ย เริ่มอะไรครับเริ่มที่จะทิ้งไส้ไว้เหมือนกันนะครับฉะนั้นเราจะพิจารณาเข้าซื้อก็ต่อเมื่อมันอยู่ที่แท่งที่สองถึงจะพิจารณาเข้าซื้อนะครับ อ่าถึงจะพิจารณาเข้าซื้อนะเนื่องจากถ้ามันทิ้งไส้ไว้เหมือนกันเนี่ยแสดงว่าบริเวณราคาตรงนี้เนี่ยนะครับเริ่มมีนัยสำคัญและที่แนวรับสำคัญเนี่ยผมให้เป็นราคาสัก สามบาทแล้วกันเราถึงพิจารณาเข้าซื้อที่ราคาประมาณสักช่วงสามบาทเนี่ยนะครับหรือใครอาจจะไปรอซื้อที่บริเวณที่มัน confirm การปิดแท่งนะครับ ก็คือปลายปลายแท่งเขียวๆแท่งเนี้ย ช่วงแท่งเนี้ยก็ได้นะครับอ่าประมาณช่วงแท่งนี้ก็ได้เนื่องจากอะไรครับมันไม่ได้เป็นการทำ low ใหม่แล้วนั่นเองนะครับมันเป็นการ confirm การปิดแท่งที่บ่งบอกถึงการกลับตัวนั่นเองนะครับเพียงแค่ว่าถ้าใครเข้าในส่วนของแท่งที่สองเนี่ยนะครับอาจจะโดนในส่วนของการ stop loss ที่ไกลหน่อยนะครับก็คือใต้ไส้เทียนตรงนี้เลย นั่นเองนะครับแต่ถ้าใครเข้าถูกจุดและต้องเรียกได้ว่าต้องมีในส่วนของ ประสบการณ์นั่นเองนะครับในส่วนนี้เนาะเราก็ต้องดูในส่วนของแท่งเทียนเอานั่นเองนะครับซึ่งเราก็จะพิจารณาเข้าก็ต่อเมื่อเป็นแท่งที่สองนั่นเองนะครับ อ่ะ ในทางกลับกันนะครับ แนวต้านล่ะโอ้โหขึ้นมาตลอดเลยขึ้นมาตลอดเลย จนมาจนแบบทิ้งไส้เทียนไว้แบบนี้นะครับ แล้วแท่งต่อไปดันอะไรครับโอ้โห ดันเป็นการเรียกว่าเป็นแท่งสีแดงปฏิเสธราคาแบบชัดเจนเลยนะครับเราก็เลยพิจารณาได้ว่าโอ้โหมันได้ไม่ได้เป็นการเรียกได้ว่า ทำไฮใหม่แล้วอ่ะขึ้นมาเยอะๆแล้วมีการปฏิเสธราคาตั้งแต่ปลายไส้เทียนตรงนี้ แล้วแท่งต่อไปเนี่ยโอ้โหไม่ได้มีไส้ด้านบนให้เห็นเลยหรือไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเป็นการปฏิเสธราคา บ่งบอกว่ามีทิศทางลงอย่างรุนแรงนั่นเองนะครับเราถึงจะพิจารณาเข้าซื้อในแท่งที่สองเช่นเดียวกัน นะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ทีนี้เรามาดูตัวอย่างต่อนั่นเองนะครับเพื่อนๆอันนี้ผมก็จะเห็นเป็นกราฟเนาะเราก็ตีเลยครับแนวรับแนวต้านไว้เลยครับผมจะตีเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ มันมันใช้มือตีเนาะอาจจะไม่เป๊ะนะครับจริงๆแล้วเพื่อนๆเนี่ยอาจจะแบบย่อยๆย่อยๆไปเลยนะถ้าใครจะเล่น swing trade นะครับ ซึ่งอาจจะไม่ย่อยก็ได้นะอันนี้ก็แล้วแต่ใครจะเล่น time frame หน่อยเนาะผมจะลองตีย่อยๆไว้นะครับ อ่ะตอนแรกเราเห็นประมาณนี้แล้วกัน มุมขวาเนี่ยเราจะไม่เห็นนะครับ ทางขวาเนี่ยเราจะไม่เห็นนะ ผมให้ดูทางซ้ายก่อนแล้วกันนะครับเอามือปิดไปก่อน เราดูทางซ้ายมือก่อนนะครับ เกิดอะไรบ้างครับ เกิดการปฏิเสธราคาบริเวณแท่งนี้นะครับ จริงๆแล้วเราดูก่อนแท่งสีเขียวพุ่งขึ้นมาแบบนี้นะครับ แท่งนี้แท่งแรก แท่งที่หนึ่ง แท่งที่สองอ้าว เริ่มเป็นแท่งสีแดงแล้วนะ แล้วก็มีการปฏิเสธราคาที่บริเวณแนวต้านสำคัญ จากอะไรครับ จากปลายแท่งสีเขียวตรงนี้เนี่ย แท่งสีแดงเนี่ยก็เกิดการปฏิเสธเช่นเดียวกัน บ่งบอกถึงอะไรครับ เริ่มมีแรงเทขายบริเวณตรงนี้แล้ว เราเอาเป็นจุดอะไรครับ เป็นจุดแนวต้านแล้วนะครับ เราเริ่มเอามาพิจารณาเป็นแนวต้านแล้ว นะครับ ปรากฏว่าแท่งที่สาม โอ้โห ยิ่งบ่งบอกถึงอะไรครับ ถึงจะมีสีเขียวปรากฏว่านะครับ มีไส้เทียนที่เยอะพอสมควร จริงๆแล้วเราเนี่ยสามารถพิจารณาเข้าซื้อที่แท่งที่สองหรือแท่งที่สามก็ได้นะครับ ถ้าใครจะเอาชัวร์เนี่ยรอแท่งที่สามก็ได้นะครับ ถ้ามันไม่ได้เป็นการเรียกได้ว่าทำไฮใหม่ หรือมีการทิ้งไส้ไว้เหมือนเหมือนเดิมเนี่ย เราอาจจะพิจารณาเข้าซื้อได้ เพราะว่ามันอยู่ที่อะไรครับ มันทิ้งไส้ไว้ที่แนวต้านนั่นเอง ซึ่งมันเป็นการทิ้งไส้ที่มีนัยสำคัญที่เราจะพิจารณาขายทำกำไรนั่นแหละ เพราะมันเกิดขึ้นที่แนวต้านนี่ เราอาจจะจำ pattern อะไรไม่ได้ก็ได้นะครับ เราจำเราดูแค่ไส้เทียนนะครับ อืม ดูแค่ไส้เทียนนะ ปรากฏว่า โอ้โห ถ้าใครเอาชัวร์เนี่ย รอแท่งที่สี่เลยนะครับเนี่ย เป็นการ confirm แท่งสีแดงปิดทับอีกนะครับ แท่งสีเขียวอีกเนี่ย บ่งบอกถึงขาลงอย่างชัดเจนนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เราจะ stop loss ก็คือนะครับ บริเวณเอ่อเรียกได้ว่าไส้ที่สูงที่สุดที่แนวต้านนะครับ ก็น่าจะเป็นของไส้ที่สามนั่นเองนะครับ เอ่อเรียกได้ว่า เอส แอล ที่ไส้ที่สามนะครับผมอาจจะเขียนงงๆหน่อยนะ เพื่อนๆลองฟังแล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ผมอาจจะวิเคราะห์ผิดหรืออาจจะบอกผิด เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลย ผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับ อันนี้เป็นเพียงแค่มุมมองส่วนหนึ่งของผมเท่านั้นนะ โอเค ปรากฏว่าอะไรครับ เกิดแรงเทขายลงมาอย่างรุนแรงเลยนะครับโอ้แรงเทขายลงมาอย่างรุนแรง และเราอะไรครับ จริงๆแล้วถ้าเราเล่นในส่วนของ swing trade เนี่ยนะครับ เราจะพิจารณาขายก็ต่อเมื่ออะไรครับ มันเริ่มปฏิเสธราคานั่นเองเนาะ มันเริ่มปฏิเสธราคาหมายความว่าอะไรเอ้ย เริ่มทิ้งไส้ไว้แล้วนะ ไอ้แท่งแดงๆที่ทิ้งมารุนแรงแบบเนี้ย เริ่มทิ้งไส้ไว้แล้วนะ งั้นเรารอดูแท่งที่สองนะครับ แท่งที่สองเป็นแท่งโด แท่งที่สองเนี่ยเริ่มเป็นแท่ง doji ไม่มี volume แล้วนั่นเองนะครับ เอ๊ะสองแท่งเนี้ยมันทิ้งไส้ไว้ใกล้ๆเคียงกันเลยนะนะครับ แบบเนี้ยทิ้งไส้ไว้ใกล้ๆเคียงกันเลยเนี่ย บริเวณตรงเนี้ยเนี่ยทิ้งไส้ไว้ใกล้เคียงกันมากเลย แสดงว่าอะไร บริเวณโซนเนี้ยเริ่มอะไรครับ เริ่มมีนัยสำคัญแล้ว เราตีเส้นไว้เลยนะครับ ตีเส้นไว้เลยนะครับ อืม จริงๆแล้วบางคนเนี่ยอาจจะเริ่มพิจารณาขายก็ได้นะ เนื่องจากแท่ง doji แท่งที่สองเนี่ยเริ่มเป็นการปฏิเสธราคาในการลงณช่วงเวลานั้นแล้วเนาะ เนื่องจากไม่มีใครรู้อนาคตนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อีกทั้งแท่งที่สามที่เกิดขึ้นแท่งเขียวๆตรงนี้เนี่ยเริ่มบ่งบอกว่ามีแรงซื้อเข้ามาแล้วนะ นะครับเริ่มมีแรงซื้อเข้ามาแล้ว แต่ปรากฏว่าก็ยังไม่ผ่านแนวต้านสำคัญบริเวณตรงนี้อีกอยู่ดี จริงๆแล้วถ้าเป็นบางคนเนี่ยอาจจะเริ่มพิจารณาขายก็ได้นะครับ จากแท่งสีเขียวที่เกิดขึ้น ก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ซึ่งเราอาจจะเริ่มแบบ เอ่อทำจุดซื้อจุดขายใหม่เนาะเนื่องจากเป็นแท่งสีเขียวมาอ่าสมมุติเราขายไปแท่งสีเขียวแล้วนะ ปรากฏว่าแท่งต่อไปเริ่มทิ้งไส้ไว้เช่นเดียวกันนะครับ แต่เรายังไม่เข้าซื้อนะครับ แท่งที่สองทิ้งไส้ไว้ เรารอ confirm อีกดีกว่านะครับ รอ confirm แท่งต่อไป ปรากฏว่าแท่งที่สามเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดไส้เทียนอย่างชัดเจนนะครับ เราอาจจะพิจารณาขายก็ต่อเมื่อเกิดไส้เทียนจากแท่งที่สามก็ได้ เราค่อยกดขายหรือกด sell นั่นเองนะครับ กด sell นั่นเองเนาะ จนกว่ามันจะมีการปฏิเสธราคาณโซนต่อๆไปอีกนั่นเองนะครับ อะไรประมาณนี้นะ เอาล่ะนะครับ เราดูในส่วนของโซนเมื่อกี้ไปแล้ว ผมก็ reset ภาพใหม่แล้ว ซึ่งทำไมถึงเราถึงได้เปิดแค่หน้า sell หน้าเดียวล่ะนะครับ เมื่อกี้ทำไมแอดถึงเปิดแต่หน้า sell ล่ะครับแอดรู้ได้ไงว่ามันจะลงอ่ะ ก็สิ่งที่ผมจะบอกก็คือว่าอะไรครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่า trend line ตรงนี้ สมมติเราตีเลยนะอ่ะตีผมตีแบบคร่าวๆนะครับผมใช้มือเขียนเนาะ เห็นไหมครับว่ามันเป็นการอะไรครับ ยก low ยก low ยก low ต่ำลง อยู่เสมอเราก็เลยพิจารณาอะไรครับ พิจารณา sell อยู่เรื่อยๆนั่นเอง หรือใครจะไป sell ที่บริเวณแนวต้านของ trend line ก็ได้ เนื่องจากเห็นไหมครับ มันทิ้งไส้ไว้เห็นไหมไอ้แท่งเขียวๆเนี่ยขึ้นมาสามแท่งแล้ว ปรากฏว่าแท่งที่สามเนี่ย เอ๊พฤติกรรมมันเริ่มแปลกๆ มันทิ้งไส้ยาวผิดปกติ เราอาจจะยังไม่ short ตอนนั้นนะครับ แต่ปรากฏว่าเราไป short ตอนไหน แท่งที่สอง การ confirm ของแท่งที่สอง เราถึงจะพิจารณา short เนื่องจากมันมาชนอะไรครับ แนวต้านอีกแล้วนะครับ มันมาชนแนวต้านอีกแล้ว แต่เป็นในส่วนของแนวต้านของ trend line นั่นเองนะครับ สมมุติเรา short แท่งที่สองนะครับ เราอาจจะ short ปลายไส้ตรงนี้ก็ได้นะ เพราะว่าเรารอชัวร์นะครับบอกว่าเราก็ได้ตั้งเยอะนะครับเนี่ยร่วงลงมาอย่างชัดเจนเลยนะ เราอาจจะเริ่มพิจารณาขายก็ต่อเมื่อมาชนแนวรับสินะครับ มาชนแนวรับตอนไหนนะครับ อ่า ก็อย่างเช่นตรงนี้นะครับ เริ่มมีพฤติกรรมในส่วนของการยก high ก็ได้ หรืออาจจะเป็นการชนแนวรับก็ได้ ต่อไปนะครับ มาดูในส่วนของการกลับตัวบ้าง ก็คือ Morning Star ที่เราได้ให้ดูกันไปช่วงในในช่วงของต้นคลิปนะครับ ซึ่งมันเกิดขึ้นตรงไหนครับ โอ้โห เรียกได้ว่าดังจุด bottom เลยนะครับเนี่ย จุด bottom เลยนะครับ เกิด Morning Star เป็นแท่งเขียวๆเล็กๆนะครับ แท่งเขียวๆเล็กๆ แท่งเขียวๆเล็กๆแบบนี้นะครับ ผมให้เป็นแท่งที่หนึ่งแล้วกัน ยังไม่ชัวร์นะครับ เนื่องจากมันยังไม่เห็นแนวรับเลย เราไม่เคยเห็นแนวรับมาก่อนเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้กราฟเราก็เพิ่งเห็นเนาะ ทางขวามือเรายังไม่เห็นนะครับ ทางขวามือ ซึ่งมันเกิด Morning Star เกิดขึ้นแล้ว หรือใครอาจจะจำ pattern ไม่ได้ก็ได้ ไม่รู้ว่ามันคือ Morning Star หรือ Pin Bar หรือ Hammer หรืออะไรก็ตามแต่ แต่มันเกิดไส้และเป็น doji แบบแท่งเล็กๆ มี volume เขียวๆเกิดขึ้นนะครับ เราจะพิจารณาก็ต่อเมื่ออะไรครับ แท่งที่สอง และเกิดที่แนวรับ เกิดที่แนวรับนะครับ แท่งที่สอง แท่งนี้นะครับ ปรากฏว่า โอ้โห แท่งนี้เป็นแท่งสีเขียวอย่างชัดเจนเลยนะ แท่งสีเขียวอย่างชัดเจนบ่งบอกถึง volume ที่มีการเข้าซื้อ เริ่มมีแนวโน้มที่จะเริ่มเปลี่ยนเทรนด์หรือเปล่า จากแนวโน้มขาลงเป็นแนวโน้มขาขึ้นแล้วหรือเปล่านะครับ เราก็อาจจะพิจารณาเข้าซื้อในแท่งที่สอง และ stop loss ที่อะไรครับ ปลายไส้เทียนของ Morning Star นั่นเอง เราจะ stop loss นั่นเองนะครับ และเราจะไป ที พี ก็ต่อเมื่อไปชนแนวต้านนั่นเองนะ ไปชนแนวต้านหรือมีพฤติกรรมที่บ่งบอกถึงการ rejection ในการปฏิเสธราคาของขาขึ้นนั่นเองนะครับ ปรากฏว่า โอ้โห ซื้อแท่งที่สองนะ ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ เราตีตีตามไส้เทียนนะครับ ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่ เราจะขายก็ต่อเมื่ออะไรครับ เริ่มมี rejection นะครับ เอาไอ้แท่งเขียวแท่งเนี้ย เริ่มอะไรครับ เริ่มมีแรงเทขายมาเยอะพอสมควรนะ แต่เรายังไม่ขายหรอกเพราะเราซื้อมาตั้งแต่โซนด้านล่างนะครับ เราจะขายก็ต่อเมื่อมันเริ่มมีการปฏิเสธราคาที่แปลกๆเกิดขึ้นนะครับ ที่แปลกๆเกิดขึ้น เอาแท่งที่สองโอ้โห เริ่มมีการปฏิเสธอย่างรุนแรงแล้ว เราเริ่มพิจารณาแล้วครับ เริ่มแล้วนะ เริ่มพิจารณาแล้วนะ เพราะมันมาชนอะไรครับ เริ่มเป็นแนวต้านแล้วนะ แบบนี้นะครับ เริ่มเป็นแนวต้านแล้ว คือเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะเป็นยังไง เราไม่รู้หรอกว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงนะครับ แต่ว่าเราดูตามในส่วนของทฤษฎีหรืออ๋อเรียกได้ว่าแนวทางที่เราเทรดก็คือเราเทรดตามพฤติกรรมของแท่งเทียนบริเวณแนวรับหรือแนวต้าน ปรากฏว่ามันเริ่มมีแรงเทขายมารุนแรงพอสมควร เราอาจจะเริ่มพิจารณาเทขายสักสักครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้นะครับ เนื่องจากเราไม่มั่นใจว่าเฮ้ยมันเริ่มมีการปฏิเสธราคามาเยอะพอสมควรนะ ปรากฏว่าแท่งที่สามอ๋อก็เริ่มไม่มี volume เกิดขึ้นแล้ว อันนี้ถ้าเป็นผมอ่ะผมก็อาจจะเริ่มพิจารณาในส่วนของการเริ่มขายออกมาบ้างแล้ว เนื่องจากอะไรครับ มันเริ่มไม่ได้มีการอ๋อมี volume เขียวๆเกิดขึ้น หรือใครอาจจะรอในส่วนของเริ่มเป็นแท่งสีแดงแล้วร่วงลงมาประมาณนี้ก่อนก็ได้นะครับ ประมาณนี้ก่อนก็ได้ ถึงจะขายก็ได้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ แต่ถ้าเป็นผมเนี่ยผมอาจจะเริ่มพิจารณาขายแล้วในช่วงของแท่งที่สามตรงนี้นะครับ เนื่องจากเออมันเริ่มทำพฤติกรรมในการปฏิเสธราคาแบบทิ้งไส้ด้านบนไว้ที่แนวต้านตรงนี้อยู่เรื่อยๆเลยอะอะไรแบบนี้นะครับ ผมก็เลยจะเริ่มพิจารณาในการขายทำกำไรนั่นเอง เนื่องจากเราไม่รู้อนาคตว่าเอ้ยมันจะต้องขึ้นตามในภาพเงี้ยเราไม่เห็นอยู่แล้วนะครับ เราไม่รู้อยู่แล้ว ไม่มีใครรู้ทั้งนั้นนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราจะทำก็คือเราทำตามแผนที่เราได้ตั้งใจไว้ก็คือเราจะตั้งจุด stop loss แล้วก็จุด ที พี นั่นเองนะครับ เอาล่ะต่อไปเรามาดูในส่วนของอ๋อบิตคอยน์กันบ้างนะครับ ที่ผมได้แคปมาเป็นตัวอย่างในบางช่วงเนาะผมก็ตีเป็น trend line สีขาวให้เพื่อนเพื่อนๆดูนะทั้งแนวรับแล้วก็แนวต้านนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราจะดูก็คืออะไรนะครับ เราจะดูในส่วนของไส้เทียนหรือ Morning Star หรืออาจจะเป็น Hammer หรืออะไรก็ตามแต่เดี๋ยวเราเข้าไปว่ากันนะครับ เราดูในส่วนของไส้เทียนกันก่อน แท่งแดงๆแท่งนี้เริ่มทิ้งไส้ไว้นะครับ แท่งแรก เรายังไม่ทำอะไรหรอกเพราะเรายังไม่ชัวร์นะครับปรากฏว่าแท่งสีเขียวต่อไป เริ่มมีการปฏิเสธราคาจากด้านบนลงมา แต่เราก็ยังไม่ทำอะไรอยู่ดีนะครับ เนื่องจากเราจะซื้อก็ต่อเมื่อนะครับ มันเริ่มมีการปฏิเสธราคาที่ confirm ที่แนวรับสำคัญ เนื่องจากอันนี้อะไรครับ เป็นแนวรับนั่นเองนะครับ ปรากฏว่าแท่งสีแดงแท่งต่อไป เริ่มมีการปฏิเสธราคาโซนด้านล่างเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับนะครับ น่าจะเป็นแท่งที่สามอ่า
เราพิจารณาอย่างชัดเจนเลยครับ แท่งต่อไปเลยครับ แท่งสีเขียวแท่งต่อไปนะครับ ก็คือไอ้ volume สีเขียวเนี่ยมันพุ่งลงมา แต่มีการปฏิเสธราคาขึ้นไปแบบนี้ มันก็เลยเป็นแท่งแบบนี้เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ก็คือเป็นในส่วนของแท่งที่สี่ เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นเนาะมันภาพค่อนข้างจะเล็กนะครับ เราจะพิจารณาเข้าซื้อ บริเวณแท่งนี้แหละนะครับ เนื่องจากมันเกิดขึ้นที่บริเวณ แนวรับสำคัญ แล้วเราจะไปขายตรงไหนครับ เราไปขายตรงแนวต้าน เพื่อนๆอาจจะพิจารณาขายตามโซนแนวต้านต่างๆใน time frame ย่อยไปอีกหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ อันนี้ก็ไม่ผิด ซึ่งเราจะ stop loss ตรงไหนครับ มันหลุดปลายไส้เทียนที่ยาวที่สุด คือเป็นแท่งสีแดงๆแท่งนี้เราถึงจะ stop loss นะครับ เอส แอล นะครับ ปรากฏว่าเราอาจจะไปขายที่แนวต้านด้านบนเลยก็ได้นะ ก็ไม่ผิดนะครับ หรือเราจะไปขายที่แนวต้านบริเวณตรงนี้ ก็ไม่ผิดเช่นกันนะครับ หรือเพื่อนๆจะตีแนวต้านย่อยลงมาอีก อันนี้ก็แล้วแต่แผนของเพื่อนๆนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของจุดเข้าซื้อเฉยๆนะที่ผมจะบอกนะครับ ซึ่งเรา stop loss ตรงนี้นะครับ ปรากฏว่ามันขึ้นไปนะครับ ใครพิจารณาเป็นแนวต้านตรงนี้ มันก็ถึงพอดีนะครับ เราอาจเทเราอาจจะเทขายก่อนก็ได้นะ ซึ่งก็ไม่ผิดเช่นเดียวกัน หรือเราอาจจะไม่ทำอะไรเลยก็ได้ เราอาจจะยังไม่ขายก็ได้ เนื่องจาก ถึงมันจะกลับลงมา แต่มันยังไม่ได้โดนอะไรครับ ยังไม่ได้โดน stop loss เราเลยนะครับ แต่มันใกล้มากๆ เกือบที่จะโดนแล้วนะครับเนี่ย แต่หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ เป็นการเริ่มยก low ขึ้นแล้ว และก็ไปชนแนวต้านด้านบน เกิดขึ้นนั่นเอง อันนี้เราอาจจะเป็นการพิจารณาขายเนื่องจากมันเป็นใน time frame เรียกได้ว่าใหญ่พอสมควรเนาะ และมันเป็นแนวต้านที่มีนัยสำคัญพอสมควรทางซ้ายมือนั่นเองนะครับ ที่มันไม่เคยผ่านได้นั่นเองนะครับ เราอาจจะพิจารณาขาย หรือเพื่อนไม่อยากขายนี้ก็แล้วแต่นะอันนี้แล้วแต่แผนนะครับ ซึ่งทำไมผมถึงบอกว่าให้เริ่มพิจารณาขายบริเวณตรงนี้นะครับก็เนื่องจากอะไรครับ มันเป็นแนวต้านนะครับ แล้วเกิดอะไรครับเพื่อนๆ แท่งสีเขียว volume แท่งเนี้ยเกิดขึ้นแท่งที่หนึ่ง โอ้โห volume เยอะมากนะ มันต้องเป็นขาขึ้นอีกแน่ๆเลย แล้วมาชนแนวต้านด้วย น่าจะผ่านได้มั้งนะครับ แต่ปรากฏว่าอะไรครับ บริเวณโซนนี้นะครับ เกิดอะไรครับ เหมือนเกิด evening star นะครับ เกิดขึ้น หรืออาจจะเกิดในส่วนของ pin bar หรืออะไรก็ตามแต่แล้วแต่เพื่อนๆจะมองนะครับ หรือจะพูดง่ายก็คือมันเกิดไส้เทียน เริ่มปฏิเสธเยอะขึ้นเยอะขึ้นละ บริเวณโซนนี้แล้ว เออ เราอาจจะลองพิจารณาขายก่อนไหมอ่ะ เนื่องจากมันค่อนข้างที่จะทิ้งไส้ไว้เยอะไปหน่อยนะ บางคนอาจจะขายก่อนก็ได้นะครับ หรือถ้าใครยังไม่มีของเนี่ย เพิ่งมาดูตอนนี้เนี่ย เออทำไมมันทิ้งไส้ไว้เยอะจัง แล้วมันมาชนแนวต้านด้วยเนี่ยนะครับ เราอาจจะพิจารณาอะไรครับ พิจารณากด sell นั่นเองนะครับ แล้วเรา stop loss ตรงไหนครับ stop loss บริเวณนะครับ ปลายไส้เทียนตรงนี้ที่มันทิ้งไส้ไว้นะครับ เหนือไส้เทียนตรงนั้น เราถึงจะพิจารณา stop loss นั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็ได้ร่วงลงมาเนาะ บางคนอาจจะขายหรือไม่ขายนี่ก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งถ้าไม่ขายแล้วมันขึ้นไปเนี่ย ตรงนี้เนี่ยอาจจะโดน stop loss นะครับ อะไรแบบนี้เนาะ หรือถ้าใครไม่มีของเนี่ยเกิดแท่ง rejection แท่งนี้เกิดขึ้นเนี่ยโอ้โหเหมือนเป็น evening star หรือเป็นเหมือน pin bar เกิดขึ้น เราจะพิจารณาเข้าซื้อก็ต่อเมื่ออะไรครับเป็นการ confirm ขาลงแท่งที่ สอง นั่นเอง คือถ้าใครจะเอาชัวร์เนี่ยก็จะรอในส่วนของแท่งที่ confirm ก็คือแท่งที่ สอง หรือแท่งที่ สาม ก่อนก็ได้ ไม่ได้ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ อันนี้แล้วแต่แผนนะครับ แต่ถ้าเป็นผมเนี่ยอาจจะรอพิจารณาเข้าซื้อในส่วนของแท่งที่ สอง เกิดขึ้นนะครับ และมี rejection ในการแบบว่าเริ่มไม่ทำ high ใหม่ ผมอาจจะเริ่มพิจารณาในการกด sell นั่นเองนะครับ
ซึ่งเราจะไปขายตอนไหนล่ะ เราก็เริ่มไปขายที่อะไรนะครับ ช่วงที่มันเริ่มปฏิเสธราคา อาจจะมีช่วงนี้บ้าง อาจจะขายไปก่อนครึ่งนึง แล้วช่วงนี้อีก ช่วงนี้ก็เริ่มมีการปฏิเสธราคาบ้าง ก็อาจจะขายไปก่อนครึ่งนึงนะครับ หรืออาจจะขายช่วงนี้อีกครึ่งนึง อันนี้คือไม่มีใครรู้อนาคต เพื่อนๆต้องวางแผนการเทรดให้ดีว่าแผนของเราเนี่ยคือจะไปขายทุกๆแนวรับ หรือเราจะไปขายที่แนวรับสำคัญแนวรับใหญ่ไปเลย อะไรแบบนี้ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะวางแผนนะครับเอาล่ะเพื่อนๆนี่ก็เป็นเพียงแค่มุมมองส่วนหนึ่งของผมเท่านั้น ผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ผมพูดมันจะถูกนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับผมไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลย และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการนำไปใช้เทรดของเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ในช่วงตลาดที่เป็นการซบเซาแบบนี้เพื่อนๆก็เรียนรู้ในการเทคนิคในการเทรดต่างๆไปก่อนนะครับ เพื่อที่ได้เอาไปใช้ในการทำกำไรในอนาคตนั่นเองเนาะ ซึ่งดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้นะครับ และอย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬมันกับผม และเจอกันใหม่ สวัสดีครับ